เอาผ้ากันเปื้อนมาให้พี่เบียร์หน่อยได้ไหมลูก ผ้ากันเปื้อนแล้วก็เอ้ยอันนี้เราชอบเราชอบ เออทำให้ดีได้ไหม เฮ้ยทำไมวันนี้เรารีบๆแต่งหน้าแล้วคิ้วสวย งงมาก งงมากแม่ งงมากแม่
เราครับกับ ยำเจ้าแรกลูกค้าชุดแรกมาแล้วครับ
ใช่ลูกค้าชุดแรกดีเหมือนกัน คือจะลูกค้าชุดแรกกันหนึ่งทำให้เราได้รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง บางทีน้องๆอาจจะแบบ ยังไม่ถูกใจอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะลูกค้าขาเนาะบางทีอาจเขาเป็นเด็กนักเรียนเขาอยากเขาไม่ได้มาเป็นแม่ค้าเหมือนเราเขาเลยไม่เข้าถึงเนาะลูกค้าเนาะ
นี่ครับเริ่มแล้วนะครับ กับบรรยากาศร้านเจ๊เบียร์แหลมฉบังเอาไหว้ครูก่อน
ขอไหว้ก่อนหนึ่งที ไหว้ครูไหว้
ไลฟ์สดยังไลฟ์สดยังไลฟ์แล้วนะไหว้ครู
ไล่แล้วไว้แล้วไล่แล้ว
ปีมวยมาเอาไม่ใช่
อ๋อ
เอาละครับเริ่มต้นแล้วครับ ร้านเจ๊เบียร์คนละยำนะครับ วันนี้เมนูนี้หรูหราอาราบี้อลังการมากครับสำหรับร้านเจ๊เบียร์ครับ
บางสิ่งบางอย่างถ้าผิดพลาดห้ามว่านะ
ขออภัยก่อนนะวันแรกนะ
ลูกค้ามาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อ
สัตหีบ
ไกลอยู่ไกลอยู่
อันนี้มาจากหน่วยงานไหนกันคะ หนีงานมาหรือเปล่าหนีงานมาไหม
อย่าใช้คำว่าหนีให้ใช้คำว่าแวบโอ้โห
ลูกค้าหนีงานมาใช่ไหม ลูกค้าจ๋า ในส่วนของปลาเงียนก็เลิศ ลูกค้าอย่าตกใจกับชื่อเมนูนะคะ อ่ะงั้นเอาเมนูที่ลูกค้าถนัดก่อนเลยดีกว่า อ่าฮะอืม อะไรไม่เข้าใจบอกแม่ค้าเนาะ
บรรยากาศร้านเจ๊เบียร์ นะครับโอ้โหมุมนี้สวยรับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนครับกับบรรยากาศ เห็นทั้งสินค้าเห็นทั้งยำนะครับเจ๊เบียร์แล้ว
เรามาไลฟ์สดแป๊บเดียวนะคะ ไลฟ์สดแป๊บเดียวนะคะแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดตลอดค่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีสมาธิเนาะ โทรหานะวิ จ่ายนะลูกค้าไลฟ์ในในเฟซของเขาเนี่ยในเฟซส่วนตัวของหนูเนี่ย ร้านเจ๊เบียร์ยำอินเตอร์ครับลูกค้าพิมพ์เข้าไปในนี้ก็ได้ค่ะภาษาอังกฤษทรงเกียรติหาสูง ขำอะไรกันมันชื่อฉันน่ะ ฮัลโหลจ้า เจ๊ถึงร้านแล้ว ไม่มีไม่มีไม่มี โอเคโอเคตั้ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนออเดอร์อย่าเพิ่งนึกตั้งสติแล้วเราลืมซื้อของอะไรไหมทบทวนก่อนแล้วค่อยๆขับรถอย่าขับไว วิใครอะทำไมรออะ ค่ะ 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 <laughs> โอเค กระปุกน้ำจิ้ม ค่ะ สับปะรดได้แล้ว ไม่ไม่มีตัวเองนึกเลยนึกเลย
ที่สั่งไว้ นั่งรอตอนสี่โมง
จากลูกค้า
ที่โทรมาจองไว้
ที่โทรมาจองลูกค้ากี่ท่านคะ
ไม่ครับกลับบ้าน
กลับบ้านใช่ไหมลูกค้าอ่าเดี๋ยวสักครู่นะคะลูกค้านะ ผิดพลาดอะไรลูกค้าอย่าว่านะบางทีก็อาจจะยังไม่สะดวกนะคะในหลายๆเรื่องเนาะ เดี๋ยวยังไงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่คอมเมนต์ค่ะไม่ว่าจะคอมเมนต์ทางด้านไหนก็ตามจะบวกหรือลบนะคะเราคิดเสมอว่าให้เอาเป็นกำลังใจนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย